สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชมขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคเบือชมพู่บุตรหรือตลาดน้องแก่ อำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ เสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่สองเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ครูมวลชนที่นำพาพี่น้อง มาเบิ่งราคางัวเขามาส้นงัวแล้วครับบ้าน เบิ่งงัวงาม สวัสดีอ่ะ แม่ลูก
ครับแม่ลูกครับ
เปิดเท่าไหร่
เปิดไปหาเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้าพันบาทแม่ผสมอีกไหมอ่ะ
แม่ผสมวันที่สิบเก้ากันครับ ผสมปีศาจแดงไว้
ลูก
ช็อกโกแลตครับ
ห้าหมื่นเก้าพันบาท อ่างอ่าง ห้าหมื่นเก้า โอ้ลูกก็รอแถตา ลูกช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตครับ
ต่อรองไหนคือเก่า
ต่อแล้วไหนคือเขาครับ
เอาไผมักโคมนี่ มันได้ลูกจักโตแล้วอ่าน
ในลูก ตัวสามขึ้นไปครับ
อืม
สามขึ้นไป
รับประกันตามนี้
รับประกันทุกอย่างครับ
ท้องวัฒนรับ
ต้องผสมวันที่สิบเก้าครับ
โป วัฒนพาน
รอรอรอ
เอาฝากเบอร์อ่ะ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ว่าไป
แปดหกหกสี่เจ็ดสี่หนึ่งครับห้อยพอทองมีครับ
เอามันมาน่ะ
ครับผม
นี่ครับไผบัง งำ เรื่องเอาลูกสีแดงตรงๆเลย เสียอาจสวัสดีครับเอามาจากโตเสียมัน
น้ำเมียเดียวนะครับ
เออ แม่สาวบ่นี่
ครับสิบเจ็ดเดือนกว่า
บ่ทันผสมมันบ่
บ่ครับ
ลูกไข่
ลูกสามหนึ่ง
โอ้ใหญ่ยาวสุ
เอฟเอฟสาม
เปิดไปเท่าไหร่เสีย
เปิดไว้ หกเก้าเอ้ยหาเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้า โอ้ยนยน
เอฟสาม
สูงร้อย
เจ็ดเดือนร้อยห้าสิบแล้วครับ
อืม ห้าหมื่นเก้า ต่อรองได้
ต่อรองไหนครับ
โอ้ พี่น้องไอ้เบิ้งง่วงงาม แข้งขาก็ได้ย่นย่น
เอฟสาม
บดบด เครื่องดำ อ๋อเง่ากับเง่า
อ้อมแล้วรุ่นกันครับ
มันไปวัฒใด <laughs> ไปละ ให้พอยางนะเออ ให้โชว์หุ่นได้ไหม เออเบิ้ง ถ่ายเต็มเลยครับ เอฟสามครับ ต่อรองได้อีกเนาะเสียเนาะ
ครับผม
เอาฝากเบอร์
ศูนย์เก้าสาม สี่หนึ่งสองสามสองสี่หก
เสียอัดมหาสารคาม
ครับผม
รอรอน้ำ
ครับผม
สวัสดีอา ไปมันหมานบ้ากับมันหมาน สวัสดีอาแม่นมัดจีนี่ แม่สาวหรือแม่ท้อง
เอ่อแม่ท้องครับสาวท้องแรก
จักเดือน จักเดือนละอ่ะ
ท้องสี่เขาเจ็ดเดือนครับเพิ่น
ผสมไผ่ไว้
ซูเปอร์เอ็กครับ
ซุปเปอร์เอ็ก
ครับ
สูง
โตเพิ่นนี่เป็นซีวายศูนย์กับหกครับ
อืม สูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบบวกลบครับ
ครับผม เอาชมครับชมแม่แม่ท้อง
แม่ลูกแรกครับ โอ้โหเชื่องเชื่อง
เปิด เปิดไปเท่าไหร่ก็ว่าหัน
สี่หมื่นเก้าพันครับ
สี่หมื่นเก่าต่อรองไหนคือเก่า
ครับ
รับประกันตามนี้
รับประกันตำนี้รับประกันทองครับ
แม่ลูกแม่นบ่
ของผู้ใดผู้ครับ
โอ้เอาห้องเข้าแม่เดียวครับของเสียอัด แม่ท้องวัดนั้นวัฒนผสมฝากเบอร์ตัวอ่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ป้าไป
หกศูนย์ห้าศูนย์สี่เก้าห้า
ห้อยยังก่อน
อ่ามาลุยงัวงามครับ
เอามันหมานครับมันหมานเอา
ครับครับสวัสดีครับ
ขายใหญ่ แต่เจ้าแก่มาที่ละสามสี่ตัว ก็ที่คุ้มค่า เจ้าห้องแม่ลูก
อืม สูงใหญ่ เปิดไปเท่าไหร่นอนนี่
แปดหมื่นเจ็ด
แปดหมื่นเจ็ด แม่ผสมมือท้องว่าง
ท้องแล้วครับ
สักเดือนละอ่ะ
ท้องสามกว่าสี่เดือนครับ
โอ้ตัวท้องแล้วบ่
ตัวแล้วครับรับประกันเลย
เท่าไหร่ก็ว่าหัน
แปดหมื่นเจ็ดครับ
แปดหมื่นเจ็ดลูกไผ่นี่
ลูกอเมริกาครับ
ผสมลูกไผ่ไว้
ครับผสมอเมริกากันครับ
อืม โอ้ลูก งามงามสีแดงแดง แม่มันสูงร้อยเท่าไหร่หกเออหกสิบบวก เครื่องดำทั้งสองตัว เอาสูงคักสูงแน่ ต่อรองไหนอยเนาะเนาะรับประกันตามนี้ แยกวะ
แยกครับ
แม่เราเท่าไหร่
ลูกหาหมื่นกว่าแม่สี่หมื่นกว่าครับแยก
อืม เอาไผมักน้ำแยกก็แยก ยกก็ยกแต่ว่ายกมันก็ถือก็แยกกันเนาะ
แม่ครับ
เอาฝากเบอร์เสีย
ศูนย์เก้าแปดครับ
ว่า
หกสามหนึ่งห้าสองหนึ่งสามครับ
ห้อย
โอเว่นครับ
จาก
ยโสครับ
เอามันมาได้เด้อ นี่แหละครับแยกก็แยก สวัสดีอ่ะ แม่ลูกเท่าไหร่นี่ สี่หมื่น ลูกผู้หรือลูกแม่ ลูกแม่ มันได้จักเดือนแล้วเนี่ย อืม
ไปแล้วพาไปยาบาลเนี่ย
แม่มันสูงเท่าไหร่อ่ะ สี่หมื่นบาทถ้วนต่อรองได้
ของลูก
ฮะ
มันดิดน้ำลูกคือๆมันหัวจับได้ไปได้
เออก็ธรรมดามันลูก ลูกใหม่ๆอยู่ ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้ครับผม
เออใหญ่ยาวสูง
ยาว
เอาฝากเบอร์ไปก่อน
ศูนย์แปดห้าครับ
ว่า
ศูนย์สี่หก ห้าหกศูนย์ห้าครับ
ห้อย
หอยเปียกครับ
เอามันมานะ
ครับผม
เอาใครสนใจครับสี่หมื่นต่อรองได้ โอ้อันนี้เธอเลยเลยว่ะ เอาอยู่หันเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน บัด
ขายแล้วจ้า
ขายแล้วขายตัวไหนอ่านนี่
ขายแล้วนี่
เออโอ้
ห่างแล้ว
ห่างเวียดนามเพื่อห่างไทย
หัวหมันหัวหมัน
อืมว่ามัน เมียไรเอาเท่าไหร่
เก็บผักยี่เลิศ
ฮะ
เก็บผักยี่เลิศผมหยอกอยู่
จักเดือนเราเดือนเนี่ย
ว้ายหยอกอยู่เพื่อนเพื่อน
ว้าย
หัวพันทางขาย
อืม เอาจักบาท
ใส่สองหมื่นอยู่
ฮะ
ใส่สองหมื่นอยู่
สิบเก้ามองขาย
มองขาย เดี๋ยวบางแน่น้องมันแดกพยามันออกลูกก่อน
เออมันออกก็ดีแห้งดีตัว
เฮ้ยพ่อใหญ่แดกกินมันสี่สิบบาทคนน่ะ
เดี๋ยว ไปสนใจดิพร้อมสิกินน่องแล้วนี่เก็บไฟเลือดพร้อม หมื่นเก้าพันบาท ต่อรองมาได้อีกมั้
บ่บ่บ่ถูกแล้ว
มองขายหมื่นเก้า ฝากเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สามเก้า
สี่สามเก้า
ศูนย์ห้าสามหก
ศูนย์ห้าสามหก
เมียลีจังหารเด้อ
เมียลิจังหัน
เกินสาม
เออ
มาถ่ายตรงนี้ว่าพ่อจะดงเอาเหมือนเดิม
<laughs> สวัสดีครับ แม่ลูกวะ โอ้แม่ลูกแม่ลูก ฮะ จักเดือนแล้ว
หกเดือนกว่า
ผสมไผ่ไว้
ผมพริกแดง
ผสมพริกแดง เปิดไว้เท่าไหร่นี่
เปิดไปหกหา
หกหมื่นห้าพันแม่ลูก
แม่ลูก
หกหมื่นห้าครับแม่ กับหกเดือนแล้ว สูงร้อยเท่าไหร่ผู้แม่มัน
ก็ร้อย แค่หกสิบ
แค่หกสิบหกแต่ว่าหกสิบ
เออหกสิบหรอ เจ็ดสิบ
อืม
เอาไปมึงออมๆไปนะ
ใหญ่ยาวนะ ต่อรองอะไรอีก
ครับต่ออีก
มา มาจากไหนอ่ะ
เจ้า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 โอ้ เจ้า ไอ้ไหมไอ้ไหม บอกเบอร์โทรแล้วนะ
ใหญ่ๆอ้างพร้อมที่กินน่อง
อ้างประกัน
สุดยอดแยกวะ
ยังออกครับ
แยกวะนี่
ใหญ่ครับ
ตัวนี้เอาเท่าไหร่ตัวลูกมัน
หมื่นหาครับ
หมื่นห้าแม่มันเหลือเท่าไหร่บุบัน
เหลือสบาย เหลือหาหมื่น
ในตัววันดีครับขาย
เหลือหาหมื่น
ขายละติดตัวนั้นน่ะ
แม่มันเดียว
ขายแล้ว ขายจังหวัด
ตัวเถอะอ่ะ
บ่ขายทั้งลูกทั้งแม่ตีนั่น ย้ำรถ
แม่มันก็ได้หาหมื่น บ่บ่บ่ขาย
ดี ไป
นี่ครับ
เอาตอนนี้มันเนียน เนียนนะครับ
แม่มันลูกคนเดียว จะลูกกัน
เอาฝากเผื่อได้ลูก
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หกห้าเก้า
หกห้าเก้า
สามสองห้าศูนย์
เอาสามสองห้าศูนย์เอามันมานะลูกเด้อ นี่นะครับไผมักน้ำ
บอกเบอร์โทรไป
บอกแล้วครับ สบายดีครับสบายดี แม่นี่เอาจะได้พอดิ หมื่นสาม หมื่นสาม แม่สาวหมื่นสาม ต่อรองได้อีก
ได้อยู่ครับ
อ่ามองเจียวไล่ไปไหน
ยี่ห้า
นี่มา เอามองเจียวสองหมื่นสองพันห้าร้อย มาจากไหนพอ
บ้านน้องกู้เนี่ยครับ
ฮะ
บ้านน้องยามา
มีเบอร์โทรวะ
บ่ครับ
บ่เอาพันบาท เอาเสียเอาตัวไหนเนี่ย
แม่ม่านครับแม่ม่าน
แม่มัน นี่ลูกกับบ้านนี่สวัสดีฮะ ลูกวัดบ่นี่ ครับก็บาท เบอร์ตัวไหนแม่ลูกอ่ะ
เปิดไปหกสิบแปดครับ
หกหมื่นแปด ลูกไผลูกมันอ่ะ
ลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับตัวนี้
อ่าเอาเบิ่งตัวเมียครับก่อน
ล็อกกี้ครับแมวมันเข้าแปดเดือน
สูงร้อยเท่าไหร่สี่สิบเท่าไหร่ถึงห้าสิบหรอ จักเดือนหรอกก็อ่ะ งั้นใกล้ออกแล้วต้น
ใกล้จะออกแล้วครับ
แยกแมวเท่าไหร่
แยกเอาแม่สี่หาครับ
ลูกเด้
ลูกเอาสิบแปดครับ
ลูกสิบแปดแม่สี่หมื่นห้าขันแยก เอาเรียกเอา ให้มักแค่ไหน เอาฝากเบอร์อ่ะ
ครับผมศูนย์แปดเก้าศูนย์สี่แปดสามสามเก้าเจ็ดครับผม
ว่า ห้อย
ห้อยชัชวาลครับเมืองสวงครับผม
อ้าวมันมาหนามันมา
ครับ
อารถ เนี่ยลูกวะเนี่ย
ก็ค่ะสาวหน่อยค่ะ
เอาสไลด์สาวหน่อย
สาวหน่อยเปิดไว้สิบสี่
เปิดไว้หมื่นสี่
ค่ะ
แม่นี่แม่มั่นบ่
แม่ม่านค่ะ
จักเดือนแล้วเนี่ย
หกถึงเจ็ดเดือนค่ะ
เอาจักบาท
เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันค่ะ
สองหมื่นเก้าพัน สาวทองแรก สูงร้อยสามสิบบวก ต่อรองได้เนาะอ่ะเนาะ
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
เอาฝากเบอร์อารถ
ศูนย์แปดแปดห้าสามสามสามเจ็ดหนึ่งเก้า
ว่าไป อารถจะหน้าแสนสวยจากเมืองสวงมันหมานอ่ะ แม่ลูก สวัสดีครับ แม่ลูกเปิดเท่าไหร่
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันบาทแม่ท้องว่างขึ้นผสมแล้ว สามหมื่นห้า สูงร้อยสี่สิบบวกแล้วครับแม่มัน ลูกกับลูกแม่ สามหมื่นห้าพันบาทแยกว่าคันแยก แยกบ่
พอครับพอ
ก็แยกขายร่วมสามหมื่นห้า ต่อรองได้คือเขา
ต่อรองได้ครับ
มาจากไสอ่ะ
มาจาก จังหารหมดครับ
อืมเอาฝากเบอร์ให้พี่น้องนะ
ศูนย์ ศูนย์หกสาม
ว่าไป
หกแปดเจ็ด หกห้าหนึ่งเจ็ดครับ
ห้อยยัง
ห้อยสถิตครับ
เอามันหมาเนื้อเด้ออ่าไอ้หมักน้ำครับเปิดไปสามหมื่นหาต่อรองได้ครับ รับส่งมันว่า รับส่งมันว่า
กับพ่อแล้วครับกันราคานี่
เออเออเอาเอา วัวกำลังเข่าครับ ขายเหมือนหรอครับ มันงานเหมือนยุทธเทศบาลกันเลยขาย สวัสดีครับอา แม่สาว เอาจังหวัด
แปดพันพ่อ
ฮะ
หมื่นแปด หมื่นแปดพัน
หมื่นแปดพัน หมื่นแปดพันบาท แม่สาว
ราคาห้องพันซื้อดอก
อืมต่อรองหน่อยคือเก่า
ต่อได้อยู่
อันบุญนี่เด้
อันนี้ก็ราคาเดียวกันครับ
ฮะ
ราคาเดียวกัน
เนี่ย หมื่นแปดที่กัน
ครับ
ตัวแม่ทุกตัวมาอยู่นี่
แม่เบิดผู้โตครับ
อืม เรียกเอามักตัวไหน
ครับ
ต่อรองหน่อยคือเก่า
ครับ
เอาเรียกเอาครับสามตัว
เปิดไว้ซื้อๆครับ
ครับผมมาจากไสอ่ะ
มาจากกาฬสินธุ์ครับ
เอาฝากเบอร์พี่น้องนะ
ครับ
เบอร์
ศูนย์แปดสาม
ว่าไป
สามห้าศูนย์ หกสามศูนย์เจ็ด
ห้อยหยังครับ
ห้อยสมพรครับ
เอามันหมานนะครับเด้อเอาเรียกเอาครับราคาต่อกันเปิดไปหมื่นแปดต่อรองได้
ว่าหน่อยว่าจะสาวหน่อย
ครับพี่ตะเมียสาวหน่อย เอามันหมานนะเด้อ ซื้อที่ลูกไส้เข้ามาขาย
มาขาย
เอาจากบาท
สามหมื่นเจ็ด ลูกเอาฟอร์
ลูกก็ฟอร์ดสามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นเจ็ด โค้งสางไงดีอยู่ ต่อรองไหนอยเนาะลูก
ครับผม
ฝากเบอร์
ศูนย์เก้าสอง
ป้าไป
หกเก้าสี่ เจ็ดหนึ่งศูนย์สาม
ห้อยหยัง
ห้อยโอเสือในครับ
เอามันมันนะลูกมันมันเด้อ เอาคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องซ้ำหน่อยครับสบายดี